ไปกันที่คณะกรรมการป.ป.ช.ดีกว่าไหม
ค่ะ
สนุกมากเลย
โอ้โห
คิดไม่ถึงว่าสภาพของคณะกรรมการป.ป.ช.พศนี้มันจะยับเยินได้ขนาดนี้ ผมกล้าใช้คำว่า
ยับเยินนะ
มันยับเยินอ่ะ
จริงเหรอมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเค
นิยามแรงไปหรือเปล่ามาดูกันอืมมาดูพร้อมๆกัน
เอาเพจขึ้นเลย อย่างแรกเลยนะที่บอกว่ามันยับเยินนะอย่างแรกอ่ะเปลี่ยนจากยับเยินเป็นเยินเยินก็ได้
ค่ะ โอ้โหไม่ได้ต่างกันหรอกไม่ได้ต่าง
อ้าวโอเค
ไม่ได้ต่างกันเลย
ทำไมทำไมผมจึงวิจารณ์ว่าสภาพคณะกรรมการ ป.ป.ช.ณพศนี้มันดูเยินเยินอย่างไรก็ไม่ทราบ ไอ้ที่ดูเยินเยินก็เพราะว่า มันส่อส่อจะเกิดสูญญากาศ
สูญญากาศ
ป.ป.ช.ส่อจะเกิดสูญญากาศทำไมจึงว่าดังนั้น
นี่เลย
บนจอทีวี บนจอทีวี คณะกรรมการ ป.ป.ช.ตามกฎหมายมีรวมทั้งสิ้น
เก้า
เก้า คน
ค่ะ
ปรากฏว่าช่องซ้ายมือบนจอยังอยู่ในตำแหน่ง
เพียงห้า
พ้นจากตำแหน่งแล้ว
สี่ค่ะ กระบวนการสรรหาก็ยังดำเนินการยังไม่ได้ตัวมา
เฉียดฉิว
สุดท้ายอืม
เฉียดฉิวด้วยความเคารพนะ
ดูในห้า
ห้าจากเก้าพอประชุมกันได้ แต่บางเรื่อง ต้องอาศัยมติพิเศษก็ทำไม่ได้นะ
ใช่ถ้าเรื่องสำคัญประเด็นสำคัญ
สำคัญสำคัญความเป็นความตายกฎหมายบัญญัติไว้ว่าต้องใช้มติพิเศษ
เรื่องใหญ่ๆค่ะ
ห้าจากเก้าประชุมแล้วลงมติไม่ได้นะ
ค่ะ
โอเค ทีนี้ในห้าเนี่ยขาดลามาสายป่วยเจ็บ
ไม่ได้เลย
อะไรไม่ได้เลยนะ
ประชุมไม่ได้ ประชุมไม่ได้นะ
จะลาไปเฝ้าเมียคลอดลูกหรือหรือจะลาไปคลอดลูกไม่ได้เลยนะเพราะว่าจาก
จริงเหรอ มีเหรอเรื่องนี้มีเหรอ ไม่มีแล้ว
<laughs> จากห้าจะเหลือสี่ สี่จากห้ามันประชุมเอ้ยสี่จากเก้ามันประชุมได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ประชุมไม่ได้ ไม่ได้ต้องห้าค่ะ
และไอ้ที่หนักไปกว่านั้นนะ หนักไปกว่านั้นนะในห้าที่ยังอยู่ในตำแหน่งเนี่ย คนที่ห้าคุณสุภาปิยจิตติ มีหมายเหตุ กำลังจะพ้นจากตำแหน่ง ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คือเดือนหน้าแล้วนะนี่เดือนธันวานะ
ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดสิบสอง
วันที่
มกรา
ค่ะ
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่ เลยลืมเลยสิบสองธันวาหนึ่งเดือนพอดี
สิบสอง วันนี้วันที่สิบสอง สิบสองเดือนหน้ามันก็พศใหม่สิบสองเดือนหน้าคุณสุภาพ้นจากตำแหน่งโดยอัตโนมัติเพราะอายุครบเจ็ดสิบปีเต็ม
แค่เดือนเดียว ค่ะ
ครบเจ็ดสิบปีเต็มคุณต้องพ้นไปโดยอัตโนมัติรักษาการไม่ได้รักษาการรอคนใหม่ก็ไม่ได้คุณต้องไปเลย
ค่ะ
จากห้าก็จะเหลือสี่
ประชุมไม่ได้แล้ว
โอเค
ประชุมไม่ได้แล้ว
มาทวนดูสักนิดสิครับว่ายังอยู่ในในตำแหน่งห้าประกอบด้วยใคร
ค่ะ
หนึ่ง
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
สอง
คุณวิทยาอาคมพิทักษ์
สาม
คุณสุวนาสุวรรณจูทะ
สี่
คุณสุชาติตระกูลเกษมสุข
ห้า
และคุณสุภาปิยจิติ
คนที่ห้ามีปัญหา เดือนหน้าก็จะไปแล้วนะ และจะไปเร็วด้วย สิบสองมกราคมหกเจ็ดก็จะไปละอายุเต็มเจ็ดสิบขณะที่วชิรพลประสาทราชกิจประธานป.ป.ช.ขณะนี้ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะไปเหมือนกัน
ปีหน้า อืม อีกไม่กี่เดือน
มาดูคนที่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วที่บอกว่าสี่คนด้วยกันประกอบด้วย
ค่ะ ประกอบด้วยพลตำรวจเอกสถาพรเหลาทอง คุณณรงค์รัตน์อมฤต คุณณัฐจักรปัทมสิงห์ ณ อยุธยา พลเอกบุญยวัฒน์เครือหงส์
คำถามน่าสนใจ
ค่ะ
สี่จากเก้าพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว
ไปนานแล้วด้วยนะ
วันนี้ยังไม่มีใครเข้ามาแทนเลย
พ้นตำแหน่งไปนานแล้วนะ
วันนี้กระบวนการสรรหาและเห็นชอบและโปรดเกล้า ป.ป.ช.คนใหม่ที่จะมาทดแทนสี่คนเก่า
ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่ยังไม่ครบขั้นตอนเลยแม้แต่คนเดียว
ค่ะ
น่าตกใจนะ
ก็คือยังเข้าปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ป.ป.ช.เนี่ยกระบวนการของมัน ถ้าจะตั้งนะ
ค่ะ
หนึ่งต้องสรรหา
อ่า เริ่มจากสรรหา
ผ่านสรรหา
สรรหาเสร็จ
ก็ต้องขอความเห็นชอบวุฒิสภา
ค่ะ
วุฒิสภาเห็นชอบก็ต้องโปรดเกล้า
ค่ะ
เป็นสามขั้นตอน
ค่ะ
ในแต่ละขั้นตอน
มีไส้ในอีกนะ
อย่างอย่างต่ำๆครึ่งปี
ค่ะ
เชื่อไหมครับสถาพรเหลาทอง
เกษียณไป
พ้นจากตำแหน่งไปแล้วเป็นปีเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้เลยยังไม่มีใครมาแทนสถาพรเหลาทองเลยเกิดอะไรขึ้น ผมพูดได้คำเดียวนะ มันได้เกิดศึกชิงเมือง
ในปปช
ใน คณะกรรมการป.ป.ช.มันเกิด power play มันเกิดเกมอำนาจมันเกิดศึกชิงอำนาจกันในอาณาจักร
คณะกรรมการ ป.ป.ช.
คณะกรรมการ ป.ป.ช.
คณะกรรมการตรวจสอบ
ทำไมจึงต้องไปช่วงชิงบทบาทช่วงชิงพื้นที่ช่วงชิงอำนาจกันในคณะกรรมการ ป.ป.ช. คณะกรรมการ ป.ป.ช. มีรังสีอำมหิตอยู่ในตัว ประหารคนชั่วก็ได้ ประหารคนทุจริตก็ได้
ค่ะ
หรือจะประหารฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองก็ได้
อืม
โอเค
แหมเสียงดังเลยนะข้อสามเนี่ย
โอเคก็เพราะก็เพราะต่อสู้
<laughs> ค่ะ
เขาไม่ได้ต่อสู้กันในแค่ชั้นสรรหานะ
เขาต่อสู้ทุกชั้น
ผ่านผ่านสรรหาไปแล้วเข้าวุฒิสภาเขาก็ยังต่อสู้กันในวุฒิสภานะ
โอ้ยสู้หนักเลยอะ หนักด้วยนะ
<laughs> ผ่านสรรหาไม่ได้แปลว่าจะผ่านวุฒินะ
เออ ใช่ เพราะว่าไม่รอด เพราะว่าผ่านสรรหาขึ้นไปแล้วก็มีให้เห็นนะคะ
โอเค มาดูสิครับว่ามาดูสิครับว่า พ้นจากตำแหน่งไปแล้วสี่และกำลังจะไปอีกหนึ่งรวมเป็นห้า
สี่ ค่ะ
ในห้าคนนี้ปฏิบัติการ ที่จะเฟ้นหาคนที่จะมาทำหน้าที่แทนมันไปถึงไหน